ป้าแพทสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องป้าแพทอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะป้าแพทก็จะมาอยู่กับ แอปแปลภาษาจีนนั่นเองนะคะ ที่เราเอาไว้เล่น HOK นะสำหรับแบบง่ายๆแบบแปลในเกมเลยไม่ต้องแบบเที่ยวออกเที่ยวเข้าแอปเข้าเกมอะไรอย่างเงี้ยคือแอปนี้ค่ะ Tap to Translate Screen นะคะก็สามารถมาโหลดได้ที่Google Play Store ได้เลยนะคะโหลดเสร็จก็เนี่ยโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะไม่ต้องยุ่งยากอะไรกดเปิดเลยจ้ะ เอาเขาบอกว่าต้องอะไรนะแต่ใช้งานกราฟิกอันนี้ต้อง restart ที่หนึ่งครั้งอ้าวหาชิปไม่เจออีกแล้วโอเคเครื่องป้าแพทมันต้อง restart หนึ่งครั้งนะคะเป็นแบบ BlueStacks นะคะโอเคเราไป restart แล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะ โอเคนะคะ restart เสร็จแล้วเราก็กดเข้ามาดูอีกหนึ่งครั้งสิแต่ของมือถือเพื่อนๆอาจจะไม่ต้อง restart นะคะเพราะว่าอันนี้มันเป็นโปรแกรม จำลอง Android นะคะมันเป็นมันก็จะมีอะไรที่แบบ หน่อยนิดนึงมันจะไม่แบบเท่ามือถือของเราปกตินะคะแต่มือถือเพื่อนไม่น่าจะยากนะคะนี่กดกากบาทออกไปนะที่โฆษณานะคะแล้วเราก็จะมาเลือกเป็น Google Translate ตรงนี้นะคะอันนี้เราก็มาเปลี่ยนเป็น เราจะเป็นภาษาจีนใช่ไหมเราก็เป็น Chinese แล้วกันนะคะเนี่ยตรงนี้ก็แล้วกันนะคะโอเค to ไหนอะ to English หรือไม่เราเป็น to Thailand to Thailand นะคะ แล้ว Thailand เราอยู่ไหนอะเราก็มาเลือกก่อนนะคะ Thailand เราอยู่ตรงนี้นะคะเรียบร้อยก็กด เปิดไปเลยนะคะเขาก็จะต้อง setting ก่อนนะคะให้เขาวาดทับหน้าแอปอะไรให้ได้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะโอเคเสร็จยัง โอเคแล้วกดโอเค โอเคเริ่มจากภาพหน้าจอนะคะโอเคเสร็จละแล้วก็เข้าเกมได้เลยนะจ๊ะนี่ จริงๆไม่ใช่แค่เกม HOK นะคะมันสามารถ ได้ทุกเกมแปลได้ทุกเกมนะคะเราอยากเกมแปลอังกฤษเป็นไทยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปตั้งค่าเป็นอังกฤษเป็นไทยแล้วก็มาใช้ได้แอปนี้มันใช้ได้สนุกอยู่สะดวกอยู่แต่ติดที่โฆษณานิดหน่อยนะคะมันจะมีโฆษณานะแอปใช้ฟรีเขาต้องหากินด้วยกันเอาโฆษณามาลงแอปเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้แต่ว่ามันก็ไม่ได้น่ารำคาญขนาดนั้นนะโฆษณาก็เราก็ต้องยอมเขาไปหน่อยนะคะหรือว่าเพื่อนๆไม่อยากมีโฆษณาก็ต้องเสียเงินหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรามาลอง test เลยดีกว่าหน้านี้คือเขาแปลว่าอะไรแล้วก็กดเลยหนึ่งครั้งแตะที่ไอแอปหมุนๆนั่นนะเห็นปะแต่ที่แอปนะคะเดี๋ยวให้ดูก่อนมีก็ เห็นอยู่เนาะโอเคมันก็จะแปลมานะคะนี่คือหมวดผู้ปกครองนะคะหลังจาก Tencent เนี่ยคุณจะสามารถตรวจสอบจำกัดเวลาผู้เล่นของคุณได้นะคะเห็นไหม เขาจะแบบควบคุมว่าให้เด็กๆอะเห็นไหมเด็กๆเล่นควบคุมการเล่นของเด็กๆเวลาเท่าไหร่เนี่ยแล้วก็จำกัดการเติมเงินของเด็กๆได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนี้ประมาณนี้กดที่ว่างหนึ่งครั้งก็เป็นการออกจากแปลนะคะ เห็นปะ ง่ายๆเลยชิวๆใครๆก็สามารถเล่นเกมจีนได้แล้วทุกวันนี้แค่ขอแค่มีแอปนี้นะคะจริงๆเนี่ยมือถือป้าแพทก็มีนะคะแอปนี้เพราะว่าแพทก็เล่นเกมจีนอีกเกมนึงนะคะเป็นเกมจีนชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้อะรู้ว่าแพทเล่นอยู่ เดี๋ยวแพทแนะนำให้ก็แล้วกันนะคะเกมจีนเกมนั้นสนุกมากเลยเป็นเกมแนวแบบ แนวอะไรก็ไม่รู้อะเขาเรียกว่าแนวอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้อะเหมือนสร้างตัวละครแล้วปล่อยมันตีเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่นะคะได้แล้วแล้วก็อยากรู้อะไรล่ะอยากรู้แล้วก็กดไปเลยเนี่ยไม่ต้องอะไรสนใจกดไปเลยเราก็รู้เองนะคะหน้านี้มันมีอะไรบ้างนะกดที่แอปไปหนึ่งทีนะคะแอปแปลภาษานะเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าอันนี้คือห้างสรรพสินค้านี่คือกิจกรรมอันนี้คือแบบคำสั่งสงครามตำบลดูอะไรก็ <laughs> การแข่งขันอันนี้ฮีโร่อันนี้คือพวกทำเองแล้วก็แปลไปทำเองทำอะไรว่าทำลงทำรูนทำจัด item ก็ว่าไปเตรียมพร้อมสำหรับการสงครามอ่ะเตรียมพร้อมสำหรับการสงครามอ้าวถ้าอันนี้ทำเองไม่ได้เกี่ยวกับการจัด item เตรียมพร้อมสำหรับสงครามคือจะเป็นการจัด item ไอ้ทำเองน่าจะเป็นพวกตกแต่งใช่ไหมตกแต่งสกง skin อะไรเนี่ยก็เราคิดได้ค่ะเราคิดไปเรื่อยๆได้ค่ะทีมยงทีมย่อยงานคือภารกิจหรือเปล่านะกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยไหมการต่อสู้ธรรมดาการจัดอันดับเนี่ยเราสามารถ มันแปลไม่ 100%ก็แล้วแต่ว่าเราก็สามารถมาคิดเองต่อเนื่องแล้วก็ว่ามาลองกดลองอะไรได้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะแล้วอ้าวใช้ชื่อป้าป้าเหรอเนี่ย โอเคป้าป้าสวัสดีค่ะ <laughs> แหมทำภาษาไทยภาษาอังกฤษแต่เขียนผิดเลยฉันนะคะมาไหนมาดูตั้งค่าหน่อยสินะคะหน้าแรกก็ตั้งค่าก็ไม่มีอะไรนะป้าแพทก็ เคยทำลงใน Facebook ไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะอันนี้คือหน้าอะไรสักอย่างนะ การแสดงแอนิเมชัน MVP อ๋อสมมติว่า MVP อ๋อ MVP สมมติว่า MVP มันจะมีแสดงแอนิเมชันตอนจบใช่ไหมอ๋อประมาณนี้ก็กดเปิดไปเลยค่ะ แชร์หน้าจอเปิดไปเลยจำนวนเกิดเราไม่ต้องไปสนใจแล้วหน้านี้มันไม่ได้มีอะไรที่เราต้องมาสนใจให้มากนักนะคะ เราก็มาดูเดี๋ยวนะคลิกนี้ดูฝั่งทางซ้ายมือสิคะว่ามีเมนูอะไรบ้างนะเมนูใหญ่นะคะ เมนูใหญ่ก็จะมีฐานมีภาพการต่อสู้ ดำเนินการเค้าโครงเสียงวิดีโออะไรวิดีโอก็พวกอัดวิดีโออะไรพวกนี้ค่ะพวกอัดจออะไรเงี้ยภาพก็คือพวกกราฟิกนะคะ การดำเนินงานการต่อสู้อะไรก็ประมาณนี้ค่ะลองกดดูหาดูนะคะนี่คือภาพนะคะภาพก็คือกากสุดจะอยู่ฝั่งนี้นะคะสูงสุดอยู่ฝั่งนี้นะคะสูงสุดจะอยู่ฝั่งขวามือนะคะกากสุดจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะโอเคแล้วก็รู้แล้วค่ะว่าโทรศัพท์เรากากหรือไม่กากเราก็ลองปรับดูนะคะให้เท่ากับโทรศัพท์เรานะคะไหนเรามาติ๊กดูซิว่ามันจะเป็นอะไรนะคะมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เห็นไหมมันก็มีบายโหมดประหยัดพลังงานอัตรา frame rate นี่คืออัตรา frame rate เหรอ อ๋ออันบนสุดคืออัตรา frame rate นะคะเห็นไหมมันก็จะมี ประหยัดพลังงานสูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเขาบอกว่ามันจะมีถึง120หรือยัง120น่าจะเป็นแค่ iPhone มั้งนะคะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ อัตราแยกอัตราความสูงของกล้องอะไรอย่างเงี้ยอัตรายงอัตราแยกเราก็ไม่ต้องสนใจแล้วก็เปิดสูงให้หมดเลยถ้าเครื่องเราไหวแล้วเปิดสูงให้หมดเราอย่าไปแคร์เรา no สน no care นะคะอันนี้คือรัศมีคุณภาพก็คือรัศมีของภาพนั่นแหละค่ะคือแบบอยากให้ภาพเป็นยังไงแบบภาพเป็นก้องแก้งแบบนี้หน่อยมีดอกไม้สวยหน่อยมีtexture เพิ่มขึ้นมาหน่อยเห็นไหมตรงนี้จะไม่มีพุ่มไม้เห็นไหมอันเนี้ย เห็นไหมมีพุ่มไม้ตรงนี้อันนี้ก็พุ่มไม้ก็จะมีแบบมันก็จะมีแบบแปลกใหม่มาเรื่อยแล้วก็เพิ่มความชัดอันนี้ก็เพิ่มความสว่างขึ้นนิดนึงมี texture พุ่มไม้แบบมีแบบใบไม้มีสีอะไรอันนี้ก็คือแบบจะสดใสขึ้นสมจริงอะไรอย่างเงี้ยมีเงาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลือกตามนั้นเลยนะคะเลือกตามกราฟิกมือถือเราจะไหวเลยนะคะโอเคนะคะอันนี้ก็พวก SDO SDR นี่แพทเลือกเป็นตั้งค่าเองนะก็แบบดึง SDR เองอะไรเงี้ยดึงอันนี้เองนะคะก็ ทำเถอะอันนี้ก็มีภาพบอกอยู่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมอันนี้จะเป็นภาพขุ่นๆนะปิดอันนี้จะเป็นแบบนี้นะแบบนี้นะอันนี้แบบกากนะเห็นไหมแบบกากก็จะแบบเห็นปะไม่มีอะไรเลย ต้นไม้ก็ไม่มีเห็นไหมเขาจะเอา texture ออกเห็นไหมตรงเนี้ยก็ไม่มีนะจับผิดภาพเห็นไหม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 พอสวยขึ้นมาหน่อยก็จะมีเห็นไหมอันนี้ก็จะแบบภาพก็จะเป็นมี texture หน่อยภาพสูงขึ้นมาหน่อยก็จะมีแบบมีเงานะแบบไฮไลท์ให้มันเข้มขึ้นให้มันมีเทค เห็นไหมคราวนี้ก็จะมีแบบ ก้อนหินเล็กๆเล็กๆเห็นไหมแถวๆเนี้ยเห็นไหมเขาก็จะมีภาพที่สวยขึ้นมีก้อนหินมีพืชน้ำใต้ต้นนี่เห็นปะ นี่ก็จะเพิ่มขึ้นมานะคะแล้วก็สูงสุดก็จะคือสูงสุดอันนี้คือ F frame rate พัดก็คือแบบน่าจะเป็น120นั่นแหละค่ะแต่ว่าเครื่องเราไม่ถึงเลยเราก็ boost ให้มันสุดไปก่อนละกันนะคะเน้นแบบเน้นฉ่ำเน้นฉ่ำ เน้นแบบทรมานเครื่องไปเลยนะคะโอเค ไอ้หน้านี้ก็จะเป็นพวกดูพวก frame rate อะไรอย่างเงี้ยอยากให้โชว์ frame rate ไหมอยากให้โชว์นู่นโชว์นี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม อันนี้โชว์ศัตรูไหมอะไรอย่างเงี้ยเห็นปะมันเราทดลองกดอันนี้เห็นไหมโชว์ frame rate ไหมอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม จริงๆไม่ต้องอ่านไม่ต้องแปลก็ได้นี่อยากโชว์ชื่อเราไหมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คืออะไรอันนี้คือจะโชว์ เป็นจุดไหนจุดทศนิยมการ cooldown ไหมหรือว่าจะ5 4 3หรือว่า 5.1 5.2 5.3 อันเนี้ยแล้วแต่ลด cooldown เนี่ย แล้วก็มาลองกดเห็นไหมอันนี้คือจะอธิบายไหมว่า item นี้จะมีอันนู้นนี่นี่นะป้าแพทไม่อธิบายนะคะแพทจำได้หมดแล้วนะคะ ไม่ได้จำได้หมายถึงว่าไม่ได้จำไอ้พวกเลขพวกนี้ได้นะคะจำหมายว่าอันนี้คือทำอะไรได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องป้าแพทไม่ได้จำถึงลึกขนาดนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาลองกดดูอันนี้ก็คือแบบ จะให้อธิบายไหมว่านี่คือ skill โจมตี skill พุ่ง skill buff skill อะไรอย่างเงี้ยอยากให้อธิบายไหมอะไรเงี้ยเพื่อเราอ่าน <laughs> จีไม่ออกเราก็ไม่ต้องให้มันอธิบายอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เห็นไหมมันสามารถลองกดได้อะไรอย่างเงี้ยถ้ามันอยู่ตรงเนี้ยนะมันสบายนะคะอันนี้ก็ เหมือนกันนะอันนี้ก็จะเป็นแบบเราต้องการแบบรูปแบบไอ้ต่อสู้ยังไงนะคะ อันนี้ก็คือปรับแต่งฮีโร่ตัวเดียวนะคะอันนี้คือปรับแต่งทั้งหมดนะคะอ๋อนี่ไงเห็นไหมเราจะเอาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะปรับแต่งตัวเดียวคืออะไรอ่ะก็คือเลือกตัวละครมาอ๋อตัวละครตัวนี้นะคะเราจะให้มันเป็นโจมตีแบบนี้รูปแบบโจมตีแบบนี้ไอ้ตัวละครอีกตัวนึงเราก็จะให้โจมตีอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยอ๋อเดี๋ยวกดดูซิตรงนี้คืออะไรอันที่อันแรกๆของตัวละครเนี่ย นะ แทนที่ฮีโร่กู้คืนแอปพลิเคชันเริ่มต้นอันนี้เริ่มต้นแทนที่ฮีโร่อันนี้กู้คืนเริ่มต้นอะไรวะ ช่างเถอะนะคะคือ มันเยอะจริงๆคนเราจะเล่นเกมอ่ะเราไม่ได้เป็น pro player ขนาดนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องลึกขนาดนั้นอันนี้น่าจะเป็นพวกวิดีโอหรือเปล่าไม่ใช่อันนี้คืออ๋อนี่คือร้านค้านะคะมีคนถามอยู่ว่าร้านค้าจะเปลี่ยนไปทางซ้ายทางขวาไงนี่ก็ตรงนี้เห็นไหม เห็นปะ เห็นไหมเห็นร้านค้าไหมร้านค้าจากตรงนี้ก็จะเป็นตรงนี้เห็นไหมคะ เป็นไงเป็นไงโอเคสำหรับร้านค้าอันนี้คือแผนที่นะคะอย่ากดแผนที่ใหญ่แผนที่ใหญ่จะโผล่ตรงนี้นะหรือเปล่าเดี๋ยวก็มาดูกันตรงนี้ได้เลยเห็นไหมมาลองกดได้ค่ะอันนี้คือเมนูใช้เมนูอยู่ฝั่งนี้หรือใช้เมนูอยู่ฝั่งนี้อะไรเงี้ยเลือกได้หมดเหรอ เห็นไหมจะอยู่ฝั่งไหนนะคะ มันมีบอกเรามากดเล่นๆดูค่ะคุณ ถ้าคนถนัดซ้ายถนัดขวาก็จัดไปอันนี้ก็คืออันนี้ใช้มันแบบ อะไรวะ อันนี้คือน่าจะแบบ อันเนี้ยระยะห่างของขอบจอมือถืออะค่ะอยากให้มันเหลือเยอะเหลือน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยน่าจะประมาณนี้นะคะอันเนี้ย นี่น่าจะประมาณนี้นะคะน่าจะประมาณนี้ ลองดูนะคะลองดู อันนี้ก็คือเสียงนะคะเสียงก็เรามาดูกันนะคะนี่ก็เสียงเอฟเฟกต์หลักมั้ง แพรจะปิดเสียงเพลงไปนะคะนี่ก็เสียงเกมทั้งหมดนะเสียงอันนี้เสียงเพลงแพรก็จะปิดไปนะส่วนมากหรือจะเปิดกำลังสุดๆอะไรก็นี่ในเสียงเพลงในเกมนี่ไงเสียงเพลงในเกมเนี่ยค่ะนี่ประมาณนี้เห็นไหม ก็กดเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นก็เล่นๆดูนะคะเนี่ยโฆษณามาแล้วนะคะโอเค อ่ะโอเคโฆษณาไปแล้วนะคะโฆษณามาแป๊บหนึ่งนะคะก็เอาประมาณนี้ดีกว่านะคะคลิปนี้นะคะแพทก็จะมาแนะนำแอปนั่นแหละนะคะแอปที่แบบทำให้เพื่อนสบายขึ้นและทำให้แพทสบายเหมือนกันเพราะมันมาถามมาเยอะแพทก็ไม่รู้จะบอกยังไงแล้วก็แพทก็งงๆชีวิตตัวเองเหมือนกัน <laughs> นะคะนี่แอปไหนนะเมื่อกี้ละ แอปไหนตะเกีย อ้าว เพิ่งอัปเดตล่าสุดนี่แอปนี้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 นะคะแอปนี้นะคะก็คือแอป Tap to Screen นั่นเองนะคะไปโหลดมาใช้ได้เลยนะคะใช้ง่ายๆมากเลยแล้วก็เกมที่ ไปว่าเกมที่ป้าแพทเล่นนะเกมจีนอะสนุกมากเลยแพท love มากเลยอะเกม เป็นเกมจีนอะชื่อไม่ใช่ชื่อที่เอาเพิ่มล่าสุดดิ นี่เกมนี้แพทเล่นเกมนี้เกมนี้เกมนี่เกมนี้นี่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 เกมนี้สนุกมากพิมพ์เลยว่า RPG มันจะโผล่มาเลยมันเลิศมากเกมนี้แพทติดมากเอาดีๆติดมากเป็นภาษาจีนทั้งหมด เราไม่สนเราเล่นเล่นได้เฉยชอบ I love ป้าแพทติดตั้งในมือถือป้าแพทนะคะอันเนี้ยโอเคป่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆชอบหรือเปล่านะคะมีอะไรที่ขัดใจเพื่อนก็ขออภัยด้วยนะคะแพทพูดอะไรไม่เข้าใจก็ขอโทษนะจุดนี้ด้วยนะจ๊ะแต่ถ้ายังไงถ้าเพื่อนชอบคลิปแนวนี้คิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะคะกด Subscribe ป้าแพทด้วยนะคะคอมเมนต์ไม่มีอะไรพิมพ์ก็คุณเลขหนึ่งใช่เห็นด้วยโอเคอะไรพิมพ์คอมเมนต์มาให้หน่อยขอให้ข้อคอมเมนต์นะคะอยากให้มีแค่แบบว่าเขาเรียกว่า ผู้ดูผู้รับชมมีส่วนร่วมในคลิปวิดีโออะไรอย่างนี้นะคะอยากให้มันโผล่เข้ามาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะคะถ้าเพื่อนใจดีก็สามารถส่งดาวให้ป้าแพทได้นะคะในคลิปหรือว่าส่ง Super Sticker ในก็ได้นะคะขอบคุณมากๆเลยถ้าส่งดาวได้ไงคลิปนี้ลง YouTube อ่ะนะลง YouTube ลง Facebook ก็ลง YouTube ด้วยแหละลงใหม่แล้วอ่ะเจอกันค่ะเจอกันขอบคุณมากๆเลยนะคะบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีบ๊ายบาย โชคดีทุกคน